คลิปนี้เรามาดูการเปลี่ยนฝาหลังของมือถือ vivo กัน ตัวนี้ที่สาธิตเป็น vivo วาย หนึ่ง หนึ่ง นะครับ อาการก็คือตัวฝาหลังเนี่ย ลอกนะ เจ้าของเครื่องก็เลยอยากเปลี่ยนฝาหลังใหม่นะครับ ก็สั่งมาเรียบร้อย ในการเปลี่ยนรุ่นนี้ไม่ยากนะครับ เพราะว่าเป็นฝาหลังแบบชั้นเดียว จิ้มถาดซิมออกแล้วก็เลาะเลยนะครับ เลาะแบบนี้ ก็ใช้เล็บจิกเข้าไปแล้วเลาะ จากนั้นก็ทำการยกขึ้นแบบนี้นะครับ อ่า ตัวนี้มันจะมีสายแพรสแกนลายนิ้วมือนะครับ ต้องเช็ค ระวังสายแพรขาดเท่านั้นเอง อ่ะ เนี่ยครับ มันจะมีสายแพรสแกนลายนิ้วมือ นี่ โอ้ ตัวนี้ ติดกาวมาด้วยนะครับ โอเค ตัวนี้น็อตไม่มีด้วยนะ อ่า แล้วก็ใช้เครื่องมืองัดขึ้นหรือ เอาออกได้เลยตัวนี้นะครับ โอเค ต้องได้ใช้แหนบครับ ปกติจุดนี้จะมีน็อตอยู่หนึ่งตัวนะครับ เราต้องคลายน็อตออกก่อน แต่ตอนนี้ไม่มีน็อตละ อ่า เอาตัวครอบออกแล้วก็งัดสายแพรขึ้นเลย การที่จะทำแบบนี้ต้องปิดเครื่องก่อนนะครับ อ่า จากนั้นเราก็ทำการย้ายตัวสแกนลายในมือตัวนี้ครับ ไปใส่แผงวง อ่า ฝาหลังตัวใหม่ ถ้ามันแน่นมากก็ใช้มือดันนะครับ มือดันแบบนี้ ดันแล้วก็งัดขึ้นแบบนี้ โอเค ดูที่ฝาหลังนะ มันจะมีแผงทองๆเห็นไหม ตัวนี้เป็นแผงรับสัญญาณนะครับ ฝาหลังที่เราสั่งมาจะต้องมีนะ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวแฟลชนะครับ เป็นตัวกรองแฟลช อ่า เราก็ทำการย้ายไปใส่ฝาหลังตัวใหม่ มันก็จะมีรูของมันอยู่เห็นไหม สังเกตนะครับ ฝาหลังตัวใหม่ที่สั่งมาก็จะมีแผงทองทองติดอยู่เห็นไหม ตัวนี้เป็นแผงรับสัญญาณนะครับ ดังนั้นท่านไหนที่สั่งมาแล้วไม่มีตัวแผงรับสัญญาณเนี่ย อันนี้คือมือถือมันจะไม่มีคลื่นเลยนะ หรือมีก็จะอ่อนมากนะครับ ดังนั้นต้องเช็คดีๆ โอเค หลังจากใส่เสร็จก็นำสแกนลายนิ้วมือมาติดคืนครับ ปกติตัวนี้มันจะมีกาวในตัวอยู่แล้วนะครับ แล้วก็วางลง จากนั้นก็นำสายแพรมาวางใส่กดลง ก็ไม่ยากนะครับ ถ้าเป็นมือถือรุ่นแบบนี้ เพราะว่ามันเป็นฝาหลังชั้นเดียวนะ แต่ถ้าเป็นพวกฝาหลังสองชั้นเนี่ย ต้องได้เลาะ นะครับ เลาะใส่ตัวครอบกลางก่อน โอเคนะครับ เสร็จเรียบร้อย ตอนนี้เราก็ ใส่ตัวครอบคืนเหมือนเดิมครับ โอเค หลังจากใส่เสร็จแล้วก็ประกบลงนะครับ แล้วก็ทำการขันน็อตอัดคืนได้เลยทีนี้ นะครับ ตัวสแกนลายนิ้วมือเราจะติดที่ฝาหลังหรือวางให้ตรงตำแหน่ง แล้วตัวนี้กดลงเลยก็ได้นะครับทำได้ทั้งสองอย่าง เนี่ยครับ ค่อยๆกดไล่ แล้วเวลาใส่ต้องเช็คด้วยนะครับ ว่าปุ่ม ปุ่มเพิ่มเสียง ปุ่มลดเสียง ปุ่มเปิดเนี่ยมันแน่นไหม นะครับ มันจะต้องกดได้นะ อ่า โอเค นะครับ ใส่เข้าไปก็เรียบร้อย อ่าลองกดเปิดทดสอบดูครับ เนี่ยเห็นไหมอ่า ปุ่มก็ใช้งานได้ปกตินะครับ โอเคครับ ก็มาฝากกันครับ ขอบคุณครับ